ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่บ้านหนองเดิ่นนะครับ เมืองอัสสพรแขวงสะหวันนะเขต วันนี้เรามาเยี่ยมน้องอนงค์นะครับผม นะครับกำลังน้องอนงค์ก็อยู่บ้านพอดีครับ เดี๋ยวก็ไปทักทายครับ เดี๋ยวไปทักทายน้องอนงค์กันครับ สบายดีน้องอนงค์
สบายดี
อยู่บ้านกับไผเมื่อนี่
กับน้อง
น้องชายครับ ไปไดไอ้ไปโรงเรียนแล้วบ่
มันจะ
เจ้าได้อยู่ห้องใด
51
5/1มีไผแน่5/1บ้านเฮา
กับสองคำสองคน
โอ้พอดีขี่ไปนำกันบ่
แม่
สาวค่ำก็ขึ้นรถน้ำเจ้าน้องค่ำเพิ่นก็ท่านได้มีรถจักรเพิ่นก็ขึ้นไปนำอนงครับ โอ้ได้อยู่5/1ไอ้น้องโดนัทได้อยู่ห้องใด
52โอ้เดี๋ยวอยู่นำกันหลายคนอยู่ทั้งเบิดยกเว้นมีแต่ยาย
เขาเจ้าแยกกันจังใดผู้ใดสมัครก่อนก็ได้อยู่ก่อนบ่หรือจังใด
ตาม
แล้วแต่คะแนนบ่มีคะแนนมีหยังอยู่บ่
บ่ซื้อตามโต
โอ้
ตัวอักษร
เจ้ามีจักห้องปีนี้5ม5
ห้อง
ฮะ
สี่ห้อง51 52 53 54
ป๊าดเอารุ่นนี้คนคือเรียนหลายแท้นะไผว่าไอ้ประเทศลาวคนเรียนหน่อยถือว่าปีนี้เรียนหลายเด้เนาะสี่ห้องเนาะ
กับคู่ปีเหรอ
บ่โอ้ต่อไปอนงก็เป็นสาวมปลายแล้วเด้กันนี่อนงก็สบายแล้วตอนนี้ มีผู้ซอยแล้วน้องค่ำก็สบายแล้วน้องโดนัทก็สบายแล้ว เจ้าเห็นไอ้สองคนที่ข่อยไปทายบ้านไอ้กุดชุ่งบ่น้องสาวไอ้สาวหยังวะสาวน้ำอ้อย เจ้าเห็นบ่
จักบูฮูไม่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเพิ่นบ่เพิ่นก็ไปเรียนในมศอัศพรนี่ล่ะมื้อนี้อนงเพิ่นจะพาแกงหน่อไม้ครับ กินแกงหน่อไม้ครับทอดไข่เฮ็ดสองอย่างพอไฟกำลังลุกครับเครื่องแกงนุ่งล่างเครื่องแกงหน่อไม้ไว้รอครับโอ้ลุกดีครับไฟอนงโอ้นะโอ้ยน้ำท่วมเฮือนนะนงครับจืนเลย แล้งนี่ผู้ใดจะมาถมซอยอนงค์มาถมได้ครับ ถมดินให้อนงค์ครับแล้ง ครับ ช่วงที่รอหน่อไม้ครับ แล้วไฟก็ดับ น้องอนงค์ก็มากินขนมครับ ตอนนี้โรตีก็เบิดไปสองอันละ อนงค์มักโรตีเด้อ ไผจะมาเยี่ยมอนงค์ ลองซื้อโรตีมาฝากได้เด้อ ได้แล้วเด้น่ะ ให้เพิ่นไปเอากินนี่ ฮ้อนแล้วบ่อนงค์ เออ เอาไอ้ข้าวหลามไทยครับ มาฝากน้องอนงค์ บีบเอาเลยอนงค์ ข้าวหลามครับ บีบได้บ่ เจ้ามือแข็งแรงบ่ ลองเบิ่งดู บ่ เฮ็ดบ่เป็น เออ เจ้าจะปอกให้ ผิด
หนาโพด เออ มันหนาโพด
น้องอนงค์กินหวานครับ กินข้าวหลาม แซ่บบ่อนงค์ เอาข้าวหลามไทยมาฝากอนงค์ครับ นะ เออ เริ่มจะเป็นแล้ว
ทำอันนี้ต่อแซ่บอยู่
พี่ครับ หน่อไม้มาแล้วครับบัด น้องอนงค์ก็จะได้ฟ้าวปอกแล้วบัด หมู่ก็บ่มาซอยซ้ำบัด ชวนน้องคำไปแล้วครับ ยังบ่ทันได้ตอบรับอยู่ เออ หน่อบักใหญ่เลย
ที่แม่ยายต้ม
บ่
เดี๋ยวแม่บักหลาย
กินแกงหน่อไม้กับน้องอนงค์เด้อครับ พุ้นน่ะ มีเห็ดนำ แม่อนงค์จะให้แกงใส่จักถุงเนาะนี่ เห็ดตาบอย่างดีนะ รอ ฮะ
ว่ายังออกอยู่
โอ้ย เพิ่นหมานเนาะ แลกกับเจ็บหัวเด้ แม่อนงค์ก้มหาเห็ดเลย ไม้แทงหัวเพิ่นเลยเพิ่นว่า แลกกับเจ็บหัวได้เห็ด โอ้ อนงค์ปอกหน่อไม้เก่งขนาดนี้ครับนี่พุ้นน่ะ ใกล้แล้วครับ ปอกจักเคิ่งหนึ่งเนาะอนงค์เนาะ ปอกเคิ่งหนึ่งเอาไว้ถ้าต้มเคิ่งหนึ่ง โอ้ หน่อไม้ไร่อย่างดีเด้อครับนี่ แม่อนงค์ไปหามา ได้หลายแล้วครับ งามงามครับน้องอนงค์ ใส่ชุดใดก็งามครับ
ไปเอาอีก กูรู้ว่า โอ้ย ตกเจอว่าพี่เจโทรไปว่า
เออ เฮาก็นึกว่าคือบ่ฮอดจักเทื่อ
อุบัติเหตุบ่นะ โทรหาลูก
นี่ครับ หลังจากปอกแล้วก็มา นี่ครับ มาฟักมาไอ้ซอยมันเป็นตัวอ่อนๆ ครับ อนงค์
เอาละ
นี่ครับ โอ้ บ่แม่นได้น้อยๆ ตัวนี่เต็มหม้อพอดีเด้นี่ ใส่เครื่องใส่หยังเข้าไป พี่ครับ โอ้ อนงค์เก่งอีหลี จัดไปเลยอนงค์ พี่ครับ พ่อกับแม่ แม่น้องอนงค์ก็มาซ่อมตีนเห็ดตาบ ยังจะคักนะ สบายดี
ค่ะ
นี่ครับ แม่น้องอนงค์ เพิ่นหมานไปหาเห็ดตาบ โอ้ย
โอ้ย เฮาไปหาหน่อไม้ไร่อันมงเล่า
ได้ทั้งหน่อไม้ไร่ นั่น
เห็นหมู่หนึ่ง
เห็นบ่
บานแล้วมันเยอะอันนั้นแล้ว แม่นเอาเมื่อวานนะพอดี
น้องคำก็มาครับมื้อนี้ น้องคำ น้องลิน สบายดีน้องคำ
สบายดี
สบายดีน้องลิน
สบายดี
สาวลิน สาวคำครับ มาซอยอนงค์แกงเห็ด มื้อนี้ได้เห็ดตาบใส่น้ำแฮงสุดยอดแล้วครับนี่ โอ้ คักๆ อีหยังยุงบ่น้องลิน เออ
จ้ะ
มันคือเนื้อหอมคักแท้ มันได้กินผู้สาวครับ ยุงเจ้าชู้เด้ แสดงว่ายุงตัวผู้เด้น้องลิน มันว่าแต่น้องหลินมา มันมานะ ไปไหนน้องคำได้เข้าห้องใดล่ะ 5 ทับใดล่ะเจ้า
5/1
5/1 ผู้ใดล่ะหมู่เจ้า เขามีไผแน่บ้านเฮา
มีอนงแล้วกะหมู่อีกผู้หนึ่ง
ตัวน้อยดิ
ห้อง 5/2
โอ้ น้องเกด น้อง เอ้ย น้องหยังก็ น้องโดนัทดิ
5/2
5/2 มีจักห้องปีนี้ ม.5
สี่
โอ้ เอาหลายปานนั้นบ่เยอะดิ ซุปีมีจักห้อง แต่เก่าเขาเรียนว่าเรียนหน่อย ปีนี้เรียนหลายเด้อซั่นนี่ บ่ โอ้ พุ้นครับ น้องหลินมาฮอดก็มาซอยตำพริกซอยครับ น้องหลินกินข้าวแลงแล้วบ่นี่
ยัง
เออ พอดีเลย มากินซดแกงหน่อไม้เต็มสูตรครับ มื้อนี้
นี่ตอนนี้เรากำลังสิเอาเห็ดลงเนาะ
เปิดใส่หยังแน่อนง
เห็ด
เปิด ตึงเห็ด ตึงไอ้หมากบวบ หมากอึ เปิดเต็มสูตรครับ เดี๋ยวแกงหน่อไม้สูตรผู้ไทยเด้อครับนี่ สูตรสาวบ้านหนองเดิ่น เปิด พุ้นน่ะ ยังบ่ทันได้เบิดเด้อครับนี่ ยังมีอีก <laughs> นางเอกเขา <laughs> นางเอกเขา ยุงเจ้าชู้ครับ ยุงผู้ชายเด้อนะ ยุงเจ้าชู้มากัด
บ่ บ่ มดน้อย
โอ้ ครับ เดือดแล้วบ่อนง
เดือดแล้ว
โอ้ ครับพุ้นน่ะ ใส่ผักกะแยง บ้านเจ้าเอิ้นจั่งใดผักกะแยง
ผักสะแงง
ผักสะแงะบ่
ผักสะแงง
ผักกะแยง สะแงง นี่ครับ โอ้ ครับ ครับ หอมห่วยๆ บัด โอ้ ซิมเบิ่งดูอนง อนงซิมนะครับ แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นนำอนงเด้อบัด ใส่หันนำเบิ่งเนี่ย เป็นไง <laughs> คือพิจารณาโดนแต่เจ้านี่นะ โอ้ เออ ตักแล้วครับ เปิด พุ้นน่ะ ฮ้อนๆ คือโพดคักแต่อนง เปิด เฮาเอาผู้เดียวกับถ้วยหนึ่งอะเด้อของเฮาน่ะ พุ้นน่ะ เปิด มาเด้อครับ มากินแกงหน่อไม้กับสาวผู้ไทยเด้อครับ พุ้นน่ะ สองสาวซอยกันตักบาดนี้ บ่แซ่บก็โพดแล้ว พริกหลอก็มีบ่บาด บ้านจะเอิ้นพริกหยัง พุ้นนะครับ เปิดครับ พุ้นน่ะ ถ้วยหนึ่งเลย
กินกับข้าว
พู้นนะครับ มื้อนี้ข้าวฮ้อนๆ เลย โอ้
แซ่บได้ เออ
แกงหน่อไม้
ป้อ แม่จะบอก อ๋อ แม่จะบอกยุ่งโคก เบิ่งดู พี่ หลายคนได้ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอยู่
อะไร เป็นแบบ
ถ่ายคลิป โอ้ย โทรศัพท์มันสิตายแล้ว ยังโทรสิโทรมาหน่อยเนี่ย แม่นบ่ ไปนี่แม่ มันโทรศัพท์มา ถ้าบอกแม่ บอกแม่โทรศัพท์มันสิตายแล้ว
เราคือมีของของอีแม่
คุณนะครับ
อีน้อยโทร
ยังเฮ้ย เออ
มื้อนี้น้องคำ มื้อนี้น้องคำจะโชว์ฝีมือจวดไข่ครับ ฮ้อนบ่น้องคำ ครับ คำทอดไข่มื้อใดแซ่บมื้อนั้นเด้ครับ ทอดไข่กินเรื่อยอยู่บ่น้องคำ
ทอดดูอยู่
ทอดดูอยู่ ดีแล้วมีประโยชน์ กินไข่นี่นะ มีลีลาเลยครับน้องคำ โอ้ พลิกเลย พลิกเลย เปิด พู้นน่ะ โอ้ ทอดไข่งามตัวนี้น้องคำพู้นน่ะ มาเด้อครับ มากินข้าวทอดไข่แกงหน่อไม้กับน้องคำ น้องหลิง น้องอนงเด้อครับ โอ้ คักแต่มื้อนี้ ใส่อนงเตรียมถ้วยมากันนะอนง จาน จาน เอาจานก็ได้ เบิดละ เอาถ้วย โอ้ ได้ถ้วยบักใหญ่เลย พี่ น้องหลิงเป็นคนรับครับ นะ โอ้ น้องหลิงกับผมงามเนาะ ไปยืดผมมาคือกันบ่นี่น้องหลิง
บ่
คนสาวผู้ไทย พลิกอีกแน่น้องคำ อ้าว งามเลยบาด เอาเตรียมตัวเลยบาด ใหญ่มันใหม่ เอาขึ้นเลยน้องคำ โอ้ พี่ครับ โอ้ จักหน่วยน้องคำก็ได้หลายแท้ เจ็ดแปดหน่วยครับ 20 พันเลย ทอดไข่ 20 พันเนี่ยนี่ โอ้ พุ้นน่ะ บักงามเลย คนทอดก็งามครับ คนกินก็งาม มาเด้อครับ เป็นตาแซ่บครับแท้ ใส่น้องคำเบิ่งแหน่ ป๊าดครับ พุ้นน่ะ ป้า อ๋อครับ พาใหญ่หลาย พาใหญ่หลายจนได้ยกสองสาวเลยครับ เอาน้องส่วนแน่น้อง ฮะ เออ ถึงนี่บ่ เอา
ถึงที่นี่
เอาส่วนแน่
เริ่มมากิน
เอาน้องดินเป็นจังใด น้องดินส่วนเอฟซีนะ
มาเด้อ มากินข้าวนำกัน
ครับ น้องคำส่วนแน่ น้องคำ
มากินข้าวนำกันเด้อ
ครับผม สาวๆ ส่วนกันเด้อครับ พุ้นน่ะ มี พุ้นน่ะ มีฮอดปูนะ
ก็ไม่เห็นแต่อันนี้มันแบบนี้ออกมาแซ่บเลย
พุ้นน่ะ มีปู แกงหน่อไม้ครับ พุ้นน่ะ พริกหลอก็มีนำเด้อ นี่นะ พริกโดด ทอดไข่ครับผม โอ้ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซิมกับน้องๆ กันเด้อครับ เดี๋ยวจะมากินขนมมา